สนุกจังเลย
ได้เล่นน้ำสงกรานต์แบบนี้เย็นชื่นฉ่ำชุ่มชื่นใจ
เย็นชื่นฉ่ำชุ่มชื่นใจงั้นเหรอ
ใช่แล้วนี่พูดของจองกันไปได้ยังไงเนี่ย
<laughs> พี่ฝนเก่งมากเลยละขอบอกและที่สำคัญนะตอนนี้นะอากาศร้อนเราจะต้องเล่นน้ำ
ฉันน่ะเล่นเพลินเกินไปแต่ตอนนี้ฉันเริ่มหิวแล้วเนี่ย
ฮะอะไรนะปุ๊กปิ๊ก
อยากกินไอติมอ่ะ
ฮะอยากกินไอติมงั้นเหรอ
ใช่แล้วฉันอยากกินไอศกรีมอร่อยๆนะ
อืมฉันก็อยากกินเหมือนกันงั้นเอาอย่างนี้ดีกว่านะพวกเราเลิกเล่นน้ำแล้วก็ไปกินไอติมดีกว่าไหมอ่ะ
พี่ฝนจะไปซื้อร้านไหนเนี่ย
ร้านแคทคาเฟ่
อ๋อไปที่แคทคาเฟ่งั้นเหรอ
ใช่แล้วใช่แล้วร้านแคทคาเฟ่แล้วที่สำคัญนะตอนนี้นะวันสงกรานต์เขาจะต้องมีคนที่แบบว่ากินไอศครีมที่ร้านเยอะแน่นอนเลยนะ
จริงหรือเปล่างั้นเดี๋ยวขอล้างตัวแป๊บหนึ่ง
มาเร็วเข้าเบอร์
บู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 
พี่เอกมาเร็วเข้า
อ๋อพี่ฝนก็นำไปเลย
หยุดเล่นน้ำก่อนก็ได้นะ
อ่ะหยุดแล้ว
มาพวกเราเราไปหาไอศครีมกินกันดีกว่ารับรองว่าเราจะต้องหายร้อนมากกว่าเดิมแน่นอน
จริงหรือเปล่า
จริง
งั้นก็รีบไปกันเลยดีกว่า
มาเร็วเข้าเบอร์
วู
โบโบบอกว่าไงนะปุ๊กปิ๊ก
โบบอกว่ารอเดี๋ยวกำลังปิดก๊อกน้ำอยู่
อ่ะกำลังปิดก๊อกน้ำเหรอ
งั้นตามมาแล้วกันนะโบนะ
โอ้โหวันนี้โบดีจังเลยนะปิดก๊อกน้ำให้กับพวกเราด้วย
ว่าแต่ว่าตรงนี้เขาไม่เล่นสงกรานต์กันเหรอ
ฮะเออใช่จริงด้วย คนหายไปไหนหมดอ่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคือว่าพวกเราขอไอศครีมคนละถ้วยกันแล้วกันนะคะ
โอ้โหมาเร็วมากๆเลย
นี่พี่ฝนกินไอศครีมมะม่วง
บูบูบู
โบนายกินน้ำอะไรงั้นเหรอ
โบกินน้ำใบเตย
โบกินน้ำใบเตยเหรอ
แก้ร้อนในกระหายน้ำ
<laughs> ปุ๊กปิ๊กนายกินอะไรอยู่งั้นเหรอ
ฉันกินหมดไปแล้วอ่ะ
หมดไปแล้วเหรอ
เหลือแต่จานเปล่า
งั้นเอาอย่างนี้หลังจากที่พวกเรากินกันอิ่มแล้วเราไปเล่นน้ำกันต่อดีกว่าไหมอ่ะ
ไปเล่นที่บ้านน่ะเหรอพี่ฝน
อืมเล่นที่บ้านเบื่อแล้ว
อ้าวแล้วจะไปเล่นที่ไหนอ่ะ
ไปเล่นที่ถนนดีกว่าได้ข่าวว่าวันนี้เขาจัดเขาจัดเล่นน้ำสงกรานต์ที่ถนนน่ะ
อ๋อถนนนี่หมายถึงตรงไหนของถนนน่ะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่แบบว่าเราจะต้องไปหาหัวหน้าก่อนนะว่าให้เราทำอะไรหรือเปล่า
หัวหน้า
ใช่หัวหน้าเราไง
หัวหน้าที่โรงเรียนน่ะเหรอ
ไม่ใช่หัวหน้าที่ตำรวจ
อ๋อหัวหน้าที่สถานีตำรวจนี่เอง
ใช่ใช่ใช่เขาบอกว่าเขาจะจัดงานสงกรานต์ที่ถนนตรง ตรงกลางเมืองน่ะ
อ๋อเหมือนเขาเคยบอกเอาไว้นะว่าให้ไปจัดตรงนั้นน่ะ
ใช่แล้วใช่แล้วมาเร็วเข้าเบอร์
บู
ปุ๊กปิ๊กทำไมโบว่าไงอ่ะ
เจ้าบัวบอกว่ายังกินน้ำไม่หมดเลย
ยังกินน้ำไม่หมดเหรอ
สวัสดีครับ
นี่พวกเธอหัวหน้ารออยู่ด้านในรีบเข้าไปเร็วเข้าค่ะ
ได้เลยครับผม
หัวหน้าคะพวกเรามาแล้วค่ะ
มาก็ดีแล้วนะครับเดี๋ยวไปจัดงานสงกรานต์ที่ถนนตรงนู้นเนาะ
งานสงกรานต์ที่ถนนตรงนู้นตรงไหนงั้นเหรอคะ
ตรงสี่แยกไฟแดงอะดิคนเยอะดี
อ๋อตรงสี่แยกไฟแดงงั้นเหรอ
แบบนี้ก็ดีเลยพี่ฝน ถ้ามีคนมาเล่นเยอะๆน่าจะสนุกนะ
อืมก็ดีเหมือนกันแต่แบบว่าเราอาจจะต้องจะต้องระมัดระวังหน่อยนะถ้าเล่นตรงนั้นน่ะ
ระวังเรื่องอะไรอ่ะ
ระวังเรื่องที่แบบว่ามีรถผ่านไง
สวัสดีฮานะจังไปเล่นน้ำสงกรานต์กันไหม
ไปค่ะ
งั้นเราก็ไปด้วยกันหมดนี่เลยแล้วกันนะ
อ่ะเดี๋ยวก่อนมีพี่สาวนางเงือกด้วยนี่นา
ไหนอ่ะ
นี่ไง
เออไปเล่นน้ำด้วยกันไหมครับ
ไปแน่นอนเลยค่ะ
สวัสดีครับ
พี่คะไปเล่นน้ำสงกรานต์ด้วยกันไหมคะ
น้ำสงกรานต์เหรอครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ
อืมไปก็ได้นะดีกว่าไม่มีอะไรทำเดินไปเดินมาร้อน
ใช่แล้วล่ะค่ะอากาศร้อนแบบนี้เราไปเล่นน้ำกันดีกว่านะคะ
รอด้วยครับรอด้วย
มาทางนี้แล้วเข้าเราจะต้องไปชวนนี้ก่อนเลยจอร์จกับมานี
น้องมานีวันนี้อากาศร้อนนะเราไปเดินเล่นตรงอื่นกันดีไหมอ่ะ
นี่ดีกว่าจอร์จกับมานีไปเล่นน้ำสงกรานต์กับพี่ดีกว่าไหมจ๊ะ
เล่นน้ำสงกรานต์เหรอครับ
ดีจังเลยนะคะมานีอยากไปเล่นน้ำสงกรานต์ด้วยนะคะ
งั้นเราไปกันให้หมดเลยนะ ว่าแต่ว่า
โอ้โห ว่าแต่ว่าเรื่องอะไรเหรอพี่เอก
กำลังจะถามอยู่เลยว่าใครจัดตรงนั้นเอาไว้อะ
เดี๋ยวก่อนโอ้โหดูนั่นสิเล่นน้ำสงกรานต์ตรงนี้น่าจะดีมากๆเลยนะ
นี่ไม่ได้จัดแค่โซนเดียวนะพี่ฝน สี่แยกทั้งสี่แยกเนี่ยกลายเป็นสนามสำหรับเล่นไปเลย
ใช่ใช่ใช่นานๆเขาจะจัดน้ำสงกรานต์ตรงนี้สักทีนึงอะนะเพราะฉะนั้นนะเราจะต้องมาจัดสถานที่ให้พร้อมก่อนนะพวกเรา
แล้วดูเจ๊ของเราดีเขาวิ่งมีความสุขนะวันนี้
ถึงแม้วันนี้อากาศจะร้อนแต่แบบว่าถ้าเล่นน้ำสงกรานต์ไปด้วยก็น่าจะสนุกดีนะคะ
ก็ดีนะครับ แต่ว่าระวังลื่นล้มนะครับ อย่าวิ่ง
อ่ะเดี๋ยวก่อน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 นี่
อะไรพี่ฝน
เราจะต้องจัดอันนี้ก่อนมาเร็วเข้าโอ้โหเกือบไป
เอ้าระวังสิครับออกมาทำไมกันอ่ะ
คือว่าตอนนี้นะคะเราจะต้องเราจะต้องเล่นน้ำสงกรานต์กันตรงนี้ต้องโปรดระมัดระวังให้ดีนะคะ
โอ้ก็ว่าอยู่แล้วเชียวว่าใครมาจัดสถานที่ตรงนี้นะครับ
วันนี้เมืองของเรามีการจัดเทศกาลวันสงกรานต์ค่ะถ้ายังไงแล้วก็ขับรถระมัดระวังด้วยนะคะ
อ๋อได้เลยครับเดี๋ยวผมถอยออกไปก่อนก็ได้นะครับ
ได้ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวถอยออกไปนิดนึงนะคะถอยไปนิดนึงค่ะ
ถอยพอยังครับเนี่ย
พอแล้วค่ะพอแล้ว
เอาละทุกคนเล่นน้ำสงกรานต์ได้เลยนะครับ
อ๋อขอบคุณมากเลยค่ะแต่แบบว่าเราจะต้องเราจะต้องระมัดระวังให้มากกว่านี้เพราะฉะนั้นน่ะนะ
อะไรอ่ะพี่ฝน
ต้องฝั่งนี้ด้วย
ฝั่งนี้ด้วยคือ
ใช่เราจะต้องบอกคุณลุงเขาบอกว่าฝั่งนี้น่ะนะต้องระมัดระวังในการ ในการขับรถด้วยนะนะ
อ้าวเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย
อ๋อขอโทษค่ะคือว่าวันนี้เราจะเทศกาลสงกรานต์นะคะ
จัดเทศกาลสงกรานต์เอาเราไม่บอกก่อนล่วงหน้า
เดี๋ยวก่อนเราจะต้องขับรถให้ระมัดระวังด้วยนะคะ
พี่ฝนแย่แล้ว
อ่ะแย่แล้วเรื่องอะไรโอ้โอ้โห แย่แล้วของจริง
ฉันก็ว่าแล้วแหละเห็นเขาขับมาเร็วเกินไป
งั้นเอาอย่างนี้นะอันนี้อยู่ในเกมไม่เป็นไรถ้าในชีวิตจริงเป็นเรื่องแน่นอน
ใช่แล้วพี่ฝน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนจอดรถก่อนนะคะ
อุ๊ยอะไรเนี่ยครับ
โอ้จอดพอดีเลย
โอ้นี่เขากลายเป็นที่เล่นสงกรานต์เหรอตรงเนี้ย
ใช่แล้วล่ะค่ะตรงนี้จะเป็นที่เล่นน้ำสงกรานต์ถ้ายังไงแล้วก็มาเล่นน้ำสงกรานต์ด้วยกันดีกว่าไหมคะ
เล่นสงกรานต์ตรงนี้เลยเหรอครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะตามมานะตามมานะคะ
ใช่แล้วล่ะครับเพราะว่าวันนี้เราจัดสงกรานต์ที่นี่เลยนะครับตรงสี่แยกพอดี
สี่แยกไฟแดงตรงนี้เลยมาเร็วเข้า
ทุกคนจะได้มารวมตัวกันที่นี่เลย
ใช่แล้วทุกคนที่อยู่ในเมืองซากุระจะมาร่วมเล่นน้ำสงกรานต์กันนะคะ
พวกนี้มาทำอะไรกันเนี่ย
คุณผอ.คะคือว่าวันนี้เราจะมาเล่นน้ำกันค่ะ
เล่นน้ำเหรอครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะมาเล่นน้ำนะคะ
ก็ดีเหมือนกันนะผอ.เดินร้อนมาตั้งแต่เช้าแล้ว
อากาศร้อนมากๆเลยเพราะฉะนั้นเราจะมาชวนเพื่อนๆแล้วก็คุณครูที่อยู่ในโรงเรียนมาเล่นน้ำสงกรานต์ด้วยกันดีกว่าค่ะ
ว่าแล้วว่าผอ.ลืมอะไร
ลืมอะไรงั้นเหรอคะ
วันนี้วันสงกรานต์นี่นา
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนตอนนี้ทุกคนคะ ที่ถนนมีการเล่นน้ำสงกรานต์นะคะ
ที่ถนนนะครับสี่แยกเราไปเล่นน้ำสงกรานต์กันได้เลยนะครับทุกคน
ดีจังเลยนะคะวันนี้ได้เล่นน้ำสงกรานต์ดีใจมากเลยค่ะ
แบบนั้นก็ดีสิครับวันนี้ผมจะได้พักผ่อนเล่นน้ำสงกรานต์ด้วย
ฉันก็จะได้พักผ่อนเหมือนกันอยากเล่นน้ำสงกรานต์มาตั้งนานแล้วล่ะค่ะ
ท่านรองครับเขาบอกว่ามีเล่นน้ำสงกรานต์นะครับ
อ๋อจริงเหรอครับแบบนี้จะต้องไปแน่นอนเลยครับ
งั้นเราไปกันให้หมดทุกคนเลยนะครับเนี่ย
มากันให้หมดทุกคนแล้วที่สำคัญเดี๋ยวพี่ฝนจะไปชวนเพื่อนด้วย
ถ้าชวนเพื่อนๆมาตอนนี้ก็เท่ากับว่าเอ๊ะ เอ๊ะ
ทำไมเหรอ
เมื่อกี้มานีหรือเปล่า
ใช่มานี้ก็วิ่งตามมาไง
ทำไมดูมานีเขาเดินเดินเหนื่อยๆหรือเปล่าเนี่ย
อากาศร้อนไง
อ๋ออากาศร้อนนี่เอง
ทุกคนคะไปเล่นน้ำสงกรานต์กันดีกว่า
เล่นน้ำสงกรานต์เหรอครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะไปเล่นน้ำสงกรานต์ทุกคนเลยนะคะ
พวกเราไปเล่นน้ำสงกรานต์ด้วยกันเร็ว
รอด้วยจ้ารอด้วยฉันกำลังวิ่งตามไปรอด้วยจ้า
โอ้โหมากันเยอะแยะเลยนะพี่ฝนนะ
ใช่มากันเยอะแยะมากันทั้งโรงเรียนเลยล่ะ
โอ้โหที่เล่นน้ำสงกรานต์ดูดีมากเลยนะ
โอ้โหดูนั่นสิตอนนี้พวกเราพร้อมแล้วนะที่จะมาเล่นน้ำกันตรงนี้
นี่เพื่อนๆดูตรงนี้สิโอ้โหมีเล่นน้ำสงกรานต์สวยมากเลยนะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไงโอ้โหน้ำเย็นชื่นใจมากเลยนะพวกเรา
นี่ฉันว่ามากันหมดแล้วนะเนี่ย
อืมแต่แบบว่ามันเหมือนขาดอะไรไปบางอย่างเลยแฮะ
ขาดอะไรอ่ะพี่ฝน
ฉันก็นึกไม่ออกเหมือนกันนะเนี่ย
นั่นน่ะสิขาดอะไรไปบางอย่างละสินะ
อืมใช่ใช่ใช่เหมือนขาดอะไรไปบางอย่างมีใครนึกออกบ้างไหมอ่ะ
สงกรานต์แบบนี้ฉันนึกอะไรออกแล้ว
นายนึกอะไรออกงั้นเหรอปุ๊กปิ๊ก
เราขาดรถกระบะ
ฮะรถกระบะงั้นเหรอ
รถกระบะสำหรับให้คนขึ้นไปเล่นน้ำ
ฮะให้คนขึ้นไปเล่นน้ำแล้วจะปลอดภัยเหรอ
อืมเราก็ขับช้า
ฉันคิดว่าจอดแถวนี้เลยดีกว่านะ
ๆอ่ะงั้นจอดเลยก็ได้
งั้นเอาอย่างนี้นะเราจะต้องไปขับรถกระบะมาแล้วล่ะ
แล้วรถกระบะอยู่ที่ไหนพี่ฝน
มาแล้วค่ะโบ
บูบูบู
พี่ฝนคะพี่ฝนคะพวกเราขอไปด้วยคนนะคะ
ใช่แล้วครับเดี๋ยวพวกเราไปช่วยขับรถให้นะ
ไม่ได้หรอกจอร์จกับมานีรออยู่ตรงนั้นก่อนนะเดี๋ยวพี่ฝนจะขับเอง
พี่ฝนขับเองเลยเหรอ
ใช่เดี๋ยวพี่ฝนจะขับเองปุ๊กปิ๊กมาเร็วเข้า
มีอะไรเหรอครับ
คือว่าวันนี้พวกเราขอยืมใช้รถกระบะหน่อยก็แล้วกันนะคะ
คันนี้เหรอครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะคันนี้เหมาะมากเลย
ขับระวังระวังด้วยนะครับ
ได้เลยค่ะขับระมัดระวัง
ประตูเขาหายไปแล้วพี่ฝน
ประตูหายไปแล้วเหรอ
ประตูหาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวประตูยังอยู่ตั้งหาก
หมายถึงประตูอีกคันหนึ่งต่างหาก
ประตูคันไหนอ่ะ
คันเมื่อกี้นี่ไง
เอาจริงเหรอ ประตูประตูหายไปเลยเหรอ
เดี๋ยวค่อยไปซ่อมให้เขาก็ได้
ใช่อันนี้ค่อยไปซ่อมได้นี่อยู่ในเกมไม่เป็นไรหรอก
แล้วพี่ฝนเปลี่ยนเป็นสีแดงเลยเหรอ
ใช่วันนี้จะต้องเป็นสีแดง
อ่าฉันว่าให้พี่เอกมาขับแทนดีกว่าไหม
ไม่ต้องหรอกนะฉันขับเองได้แบบนี้มาแล้ว
ไม่ต้องรีบนะก็ได้ระวัง
โอ้โหพี่เอกมายืนอะไรตรงนี้นะ
อ้าวก็บอกให้รออยู่ตรงนี้
รออยู่ตรงนี้ก็ไม่ได้ยืนอยู่ตรงนี้นี่นะ
อ้าวก็รออยู่ตรงนี้ก็คือรออยู่ตรงนี้ไง
ยืนกลางถนนแบบนี้ไม่ดีนะขอบอก
ก็เมื่อกี้วิ่งตามมาตอนนั้นนะอยู่กลางถนน
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเหมือนใครวิ่งตามมา
จอร์จกำลังวิ่งตามมา
อ่ะเดี๋ยวก่อนแล้วมานีอ่ะ
มานีอยู่ข้างหลังครับ
มานีอยู่นั่นต่างหาก
ก็บอกว่าอยู่ข้างหลังผมอะครับ
เดี๋ยวก่อนงั้นเอาอย่างนี้ขึ้นมาบนรถพร้อมกันเลยเดี๋ยวพี่ฝนจอดตรงนี้แหละนะ
แล้วทำไมฉันต้องมาเกาะกระจกอยู่อย่างนี้ด้วยเนี่ย
อ้าวก็มานีขึ้นมาบนรถไงนายก็เลยต้องมาเกาะกระจกนะจอดเออไม่ใช่ปุ๊กปิ๊ก
อ่ะฉันเริ่มงงไปหมดแล้ว
อ่าปุ๊กปิ๊กนายเกาะไว้แบบนั้นนั่นแหละนะ
ลงได้ไหมอ่ะ
อ่าลงได้ลงมาได้แล้ว
แล้วพี่ฝนเอากระบะมาคันเดียวนี่เอามาทำอะไร
อ้าวก็นี่ไงก็ต้องมาเป็น prop ไงเขาเรียกว่าอะไรนะอุปกรณ์เสริมในการเล่นน้ำ
อุปกรณ์เสริมในการเล่นน้ำ
แต่แบบว่าฉันอยากนั่งบนรถกระบะมั้งนะคะ
เราคงขึ้นไปนั่งทุกคนไม่ได้หรอกครับคนเป็นยี่สิบสามสิบคนแบบนี้
เอาจริงเหรอ
ใช่แล้ว
เราเราพาเพื่อนขึ้นไปบนรถกระบะด้วยกันทั้งหมดไม่ได้เหรอ
ได้แค่บางส่วนพี่ฝนห้าหกคนก็เต็มแล้ว
อืม จริงเหรอ
ก็ขึ้นไปนั่งข้างหลังได้แค่นั้นนี่นา
อืมทำไงดีนะทุกคนอยากขึ้นไปเล่นนั่งบนรถกระบะงั้นเอาอย่างนี้พี่ฝนพอจะมีความคิดอะไรบางอย่างแล้ว
พี่ฝนจะทำอะไรอ่ะ
นี่ไงเดี๋ยวพาเพื่อนขึ้นไปบนรถกระบะ
กระบะ
อ่ะรถรถกระบะ
อ่ะพาขึ้นไปยังไงอ่ะ
อ่ะนี่ไงอุ้มขึ้นไป
พาขึ้นไปได้เหรอ
นี่ไงเดี๋ยวพาขึ้นไปแบบนี้เอาเริ่มต้นจากจอร์จก่อน
ขึ้นไปแบบนี้เลยเหรอครับ
ใช่แล้วเดี๋ยวพี่จะพาขึ้นไปนี่ไงขึ้นมาได้แล้ว
ขึ้นมาจริงๆด้วยนะครับพี่ฝน
เอาละโบ้คราวนี้ตานายแล้วล่ะนะ
บู
อ่ะโบขึ้นไปเลย
โบ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนโบทำไมนายหล่นน่ะ
เกิดอะไรขึ้นนะพี่ฝน
เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวพามานีขึ้นไปมั่งดีกว่านะ
ให้มานีขึ้นไปบนกระบะหลังได้จริงๆเหรอ
อ๋อได้แน่นอนนี่เดี๋ยวมานีลงตรงนี้นะอ๋อมานีหล่นลงไปข้างล่างแล้วค่ะ
เกิดอะไรขึ้นทำไมมานีถึงจมลงไปได้ล่ะ
ตาฉันบ้างตาฉันบ้างฉันอยากขึ้นไปนั่งบนรถกระบะ
ฮะท่านรองเหรอครับ
ใช่ฉันอยากขึ้นไปนั่งบนรถกระบะมากๆเลยล่ะครับ
นี่ไงยืนได้แล้ว
เออยืนได้ของจริงต่อไปอ้อย
เราจะพาทุกคนขึ้นไปยืนได้หรือเปล่าเนี่ยพี่ฝน
ไม่แน่ใจเหมือนกันต้องทดลองดูก่อนนะนะ
ลองดูซิว่าเราสามารถพาเพื่อนไปยืนได้กี่คน
เต็มแล้วนะ
เต็มแล้วเหรอ
ใช่
<laughs> ได้เท่านี้เหรอ
<laughs> น่าจะได้เท่านี้นะทุกคน
อืมแล้วจะทำยังไงต่อดีล่ะ
อืมทำไงต่อดีบ้อนายจะขึ้นบนรถกระบะหรือเปล่า
บู
บ้อนายอยากขึ้นรถกระบะงั้นเหรอ
เจ้าบัวบอกว่าขึ้นไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
เดี๋ยวเดี๋ยวทดลองดูใหม่นี่ไง บ้อจม
บ่จมเนี่ยนะ
ใช่บ้อจมลงไปในรถกระบะ
อ้าวแล้วทำไงดีล่ะคราวนี้
เดี๋ยวไม่ต้องทำไงดีแล้วปุ๊กปิ๊กนายไปไหนอ่ะ
ฉันเพิ่งวิ่งออกมาจากรถเมื่อตะกี้เนี่ย
อ้าวแล้ววิ่งออกมาทำไมนายจะต้องขึ้นไปยืนบนรถกระบะต่างหาก
คือฉันยืนไม่ได้ฉันจมเหมือนโบ้อะ
อ้าวนายจมเหมือนโบ้จริงๆด้วยแฮะ
ทำไงดีอ่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวคราวหน้าก็แล้วกันฉันจะพาเพื่อนทุกคนนะขึ้นบนรถกระบะให้ได้เหรอ
แต่ไม่เป็นไรหรอกยังไงวันนี้เพื่อนๆก็ขึ้นไปได้แล้วบางส่วนนะพี่ฝน
ใช่แล้วใช่แล้วและที่สำคัญนะวันนี้นะเป็นวันสงกรานต์ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขสนุกสนานแล้วก็ขอให้ปลอดภัยทุกคนด้วยนะจ๊ะ
ใช่แล้วแล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนชื่นชอบคลิปของพวกเราแล้วล่ะก็
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะจ๊ะ
วันนี้พวกเราทุกคนขอตัวลาไปก่อนนะครับ
รักทุกคนนะจ๊ะบุยบุย
สุขสันต์วันสงกรานต์